วันนี้หนูจะมารีวิวของเล่นใหม่
มีอะไรบ้างคะ
แบบนี้
มันเป็นอะไรคะ
มีที่ปั่นกับเอ
แก้ว
แก้ว
อันนี้อะไร
องุ่น
นี้อะไร
ส้มส้ม
กล้วย
กล้วย
นี่ก็ส้ม เราได้มาจากงานกาชาดที่ปราจีนบุรีเราประมูลมา
อู้
นะเราให้มา อ่า ต่อไปเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เราแกะไปแล้วเนี่ย
แล้วก็ตาบาร์บี้อู้
โอ๊ยผมมีเสียแตกปลายอ่ะ
ตาบาร์บี้โอ้
ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
อันนี้ Omyim จะมาเล่นอันไหนก่อน
อันนี้
อ่า มาแกะ แกะข้างล่างก่อนก็ได้นะ ข้างล่าง
มันต้องแกะตรงนี้มันมีที่ออก
อ่า อ่า Omyim นี่เราก็เอาออกมาแล้ว จะเป็นอย่างนี้ มันสามารถใส่ถ่านแล้วก็เล่นได้
มีฐานเปล่า
ไม่มีถ่านจ้ะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง อ่า ค่อยๆแกะนะ
ค่ะ
ส้มติดละ เลมอนติด
โอ๊ย
อ้าว เอาฝาใส่
ยามันไม่ได้ปิดอย่างนั้น
มันปิดอย่างนี้จ้า เอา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  นี่ มันต้องเอาอันนี้ให้ตรงกับอันนี้ แล้วก็ติดลงไปอย่างนี้ มีแก้วสองใบ
ทำไมมันทำไม่ได้
อุ้ยมีนาทีฉุกเฉินด้วย นี่มีเลมอนสองอัน องุ่นอันเดียว
แล้วก็มีอันนี้
กล้วยอันเดียว อ่า อันนี้เป็นที่เปิด มันเป็นที่เปิดนะ
แม่อันนี้มันยัง
อ้าวมีบ๊ายบายก่อน
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ดูรีวิวจะมีนี้
ก็เอา
อันนี้ด้วย
อืมดูทุกคนอะเช้าปั๊บ รีบทำงานหมด คล้ายว่าเราคืออยากได้
อันนี้
มันก็มีผลกระทบก็เลยไม่เป็นเราสร้างผลกระทบดีกว่า
ต่อไปก่อนอันนี้
แม่ของน้องหนึ่งได้ว่าจ้างโป้ยหนุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พอแล้วค่ะ
มากว่าห้าเดือนแล้ว
บ๊ายบาย
น้องหนึ่งไปโรงเรียนซึ่งโป้ยจะได้ค่าจ้างเดือนละ สองพัน บาท สวัสดีจ้ะไปโรงเรียนดีๆนะลูกนะ
มีบ๊ายบายเร็ว จะดูนาทีฉุกเฉิน
บ๊ายบาย